เรียบร้อย ขับเองล้างเองนักเลงพอ เป็นไงล่ะ สุนทร รถใช้น้ำเค็มนะครับ ต้องหมั่นล้างนะฮะ ถ้าไม่หมั่นล้างนี่ไม่ได้ สนิมกินหมด ล้างเองเลย ฉีดฉีดฉีดแล้วก็เอาน้ำแฟบลูบๆนิดนึงนะ มันก็ขาวสะอาด น่าใช้เหมือนเดิม รถใช้น้ำเค็มนะครับ มันต้องมีผุพังกันบ้าง เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดา แต่ว่าเราต้องพยายามหมั่นฉีดมันล้างครับ ฉีดเข้าไปมีเครื่องฉีด สี่สิบบาทฉีดเองครับ
ไม่จะเดินเอาบุหรี่ที่รถว่าลืมอ่ะ หน้ารถอ่ะ หน้ารถอ่ะ
มีมี
เดี๋ยวไปเอาที่รถจอดที่นู่นอ่ะ
มีไง
เหตุมาสัน
ฉีดเข้าไป ฉีดให้มันสะอาดทุกอลูนขุมขนน่ะฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป ฉีดหม้อลมหน่อยอ่า
เอางี้ดีฝ่าลื้อออกมาเป็นชิ้นส่วนแล้วขายดีกว่า
โอ้โหลื้อ
มาอย่างนี้มันลำบากมอง
ลื้อลื้อทำไมล่ะฮะ ไม่เห็นต้องลื้อเลย โอ้โห
เฮ้ยรถนี่รถไฟเป็นแต่ส่วนนี้นะ
แม่โดโดนะ ต้องฉีดให้สะอาดล้าง
มีล้างนะ
ล้างแล้ว
ตามใจนะ
<laughs> ล้างแล้วยังเป็นคราบอยู่เลย ล้างไม่ออก ต้องใช้เป็ดนะครับ ต้องใช้เป็ดล้างอีกทีหนึ่งถึงจะออก โอเค แต่ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้ก็ เดี๋ยวไปหาเงินกันต่อ เอาเวลา ล้างดีๆ ค่อยเอาไว้วันหยุดค่อยล้างดีๆนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ใช่วันหยุด ตอนนี้ช่วงหาเงินอยู่ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปนอนแล้ววันนี้ได้คิวสองมีโอกาสได้ออกอีกครับ รถเข้าเขมรเยอะวันนี้ รถไปใส่ของมาเยอะ สิบล้อเข้าสิบคัน เรามีโอกาสที่จะได้ออกอีกครับ ตรวจเช็ครถกันนิดนึง เป็นไงล่ะ อืม แหนบบิดนิดหน่อย บิดมาตั้งนานแล้วยังไม่ทำเลย ขนาดใส่ตัวกันแหนบบิดแล้วมันยังบิดอีก โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่เป็นไร วิ่งได้ก็วิ่งกันไปก่อน อย่าเพิ่งไปทำมัน เอาเวลาไปพักผ่อนก่อน เป็นไงล่ะ คัสซียังไม่มีสนิมเลย ขอบอก ต้องมีฉีดน้ำมันบ้างนะครับ ผมใช้น้ำมันโซล่าฉีด ฉีดใต้ท้อง ฉีดแถวๆเนี่ย มันจะมีคราบน้ำมันโซล่า พอเราคราบน้ำมันโซล่า ฉีดมันหน่อยๆ มันจะได้ไม่มีสนิม ส่วนในตรงฝาท้ายเนี่ย มันก็ผุพังไปตามภาษามันนะ มันก็ผุพังไปบ้าง เรื่อง เรื่องธรรมดาครับ เนี่ยคราบ คราบแบบนี้นะฮะ ใช้เป็ดขจัดคราบ ฉีดออกหมดเลย จะบอกให้ เนี่ย เป็ดขจัดคราบ ฉีดออกได้นะครับ มีเวลาว่างๆ ค่อยไปล้างมัน เมื่อคืน ตีกลับมาเลยต้องปล่อยลม เดี๋ยว วันนี้ต้องไปเติมลมกันใหม่ ที่เติมลมเราก็มีที่เติมลมฟรีครับไม่ต้องกลัว เพราะเวลาวิ่งกลับมาด่วนๆร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่เนี่ยเราต้องการความนิ่มครับ เราต้อง เราต้องปล่อยลมช่วยไม่งั้นเดี๋ยวไปเจอฝนเดี๋ยวแย่เลย ใช้โช้คเดิมๆครับ โช้คติดรถเลย โช้คต้นเล็กๆพอ มันก็กระดึงกระดังหน่อย แต่ว่ามันก็ไปได้ นิ่มดีด้วย อีกอย่างไม่มีตังค์ซื้อแล้ว <laughs> ว่าไปนั่น มีกระตังอะมีซื้อแต่ว่าโช้คมันยังพอใช้ได้นะลองขับโช้คเดิมๆดูบ้างก็ได้ มันก็นิ่มดีนะครับปรากฏว่าก็ใช้ได้ สามตันสี่ตันก็ลองมาแล้ว สามตันก็ยังพอไหวถ้าสี่ตันก็โยกกันหัวคอนนิดนึง แต่ก็แต่ก็ไปได้ครับงานผมมันไม่ได้ด่วนจนเกินไป เวลาด่วนๆมันวิ่งได้เฉพาะรถไม่หนักเกินนะครับสามตันนี่ด่วนได้ครับกระดึงกระดังไว้หน่อยก็ดีครับมีช่วงยุบ เพราะถ้าเกิดว่าเรา เราใช้โช้คแข็งเนี่ยมันไม่มีช่วงยุบเนี่ยนะครับน้ำหนักมันก็จะไปลงที่ยางเยอะ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับยินดีต้อนรับ ใครที่อยากเข้าร่วมชมรมนะครับกดเข้าไปใน Facebook เขียนคำว่าชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับกดขอเข้าร่วมชมรมได้สติ๊กเกอร์แบบนี้ทักทายกันได้จริง สร้างเพื่อนได้ด้วยครับตามท้องถนนบีบแตรกันลั่นๆมันๆ เมื่อคืนหมุน ล้อหมุนไปเก้าร้อยกิโลกลับมาถึงบ้านแล้วครับ ได้เงิน สามพัน บาท <laughs> จะสามปีแล้วครับสองปีครึ่งแล้วฮะเหลืออีกหกเดือนก็สามปีแล้ว อีกหกเดือนเราก็ผ่อนหลุดแล้วสู้ๆไอ้น้อง โอเคเลย วิ่งเสร็จล้างเสร็จเรียบร้อยเฮ้ยมีบุบด้วยเว้ย <laughs> วันนั้นไปลงของที่มหาชัยนะฮะ ไอ้คนงานโยนฝาถังโดนบุบเข้าไปหน่อยนึงช่างมันไม่เป็นไร นักรบย่อมมีบาดแผลแต่ก็ไม่น่าทำมันนะ มันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะไปว่าเขาก็แค่นั้นอ่ะมันบุบไปแล้วไม่เป็นไรประกันเคลมได้แต่ไม่ต้องเคลมครับ เอาไว้แง่แหละดี เดี๋ยวไว้ค่อยทำทีเดียวเนาะไม่เป็นไร สู้ๆแล้วกันไอ้น้อง พอมัวแต่ไปเคลมประกันเคลมเล็กเคลมน้อยเดี๋ยวมันก็โดนอีกเดี๋ยวโดนตรงนู้นโดนตรงนี้มานั่งเคลมเคลมทีเดียวเลยไม่เป็นไรครับแค่นี้ ไม่ซีเรียสนะ ยังไงนายก็ยังเป็นเพื่อนเราอยู่เสมอเดี๋ยวมีโอกาสแล้วเอาไปทำสวยๆให้เนาะตอนนี้นายต้องหาเงินช่วยเราก่อน ก็ เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะแล้วก็ล้างรถเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวกลับบ้านไปพักผ่อน เพื่อจะรอรับงานเย็นนี้อีก อ๋อล้อสิบสี่ล้อสิบสี่ ล้อสิบสี่สายลุย เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ล้อสิบสี่นี่ก็มีประโยชน์เยอะมากครับ เพราะว่าหนึ่งก็ช่วยเราประหยัดเงินเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนยางด้วยนะยางหน้าเราเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะหรือว่า เอ่อเราไม่มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยางหน้าเนี่ยเราจะช่วยประหยัดไปได้เยอะนะครับถ้าล้อสิบเจ็ดล้อสิบแปดเนี่ยยางก็แพงฮะ คู่หนึ่งประมาณสี่ถึงห้าพันถึงหกพัน ถ้าล้อสิบสี่เนี่ยนะครับเราก็เอายางหลังที่เราใช้เนี่ยเพราะว่ายางหลังเนี่ยของผมเนี่ยผมวิ่งประมาณสี่หมื่น ยางหลังวิ่งประมาณสี่หมื่นเสร็จผมก็ถ่ายมาเป็นยางหน้านะครับวิ่งได้อีกจนแทบจะล้นนะฮะ วิ่งได้จน คุ้มค่า เราก็ประหยัดเงินไปด้วยนะฮะและอย่างหนึ่งก็ล้อสิบสี่เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะนิ่มเติมลมแค่สามสิบครับ ใช้ลมแค่สามสิบพอ วิ่งนิ่มเลยฮะ บอกได้เลยว่าความนิ่มของมันนี่ประทับใจครับลูดได้ลุยได้นิ่มด้วย ประหยัดด้วยโอ้ล้อสิบสี่มีข้อดีเยอะมาก ออนนิวฮะสายประหยัด ใครชอบสายแรงก็ ลองไปดันกับรีโวนะใครชอบสายนิ่มๆก็ สายประหยัดประหยัดก็ออนนิวครับ <laughs> เพิ่งเปลี่ยนหน้ามาบางคนยังจำรถผมไม่ได้เนี่ย เปลี่ยนตาไฟใหม่เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนละใช้ตาไฟตัวนี้ดีกว่าตัวนี้จะเก่งเรื่องหน้าฝนนะ ผมว่ามันโอเคฝ่านะไฟมันเกาะถนนได้ดีฝ่า เปลี่ยนหน้ากากตัวเก่า เอา ไม่ใช่ตัวเก่าเป็นตัวของกระบะนะตอนเดียวเอามาใส่ อันนี้ก็ของของเขาแถมมาอยู่แล้วไอชุดที่ผมถอดออกชุดนั้นนะคือมัน ศูนย์อีซูซุเขาแถมมาให้ก็เลยเปลี่ยน แจ๋วครับออนนิวอันนี้ก็ออนนิวเหมือนกันครับ อันนี้เท่าแก่ซื้อมาไว้สำหรับวิ่งคนงาน ออนนิวเหมือนกัน โอเค ไป เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเย็นๆจะได้ออกลั่นกันต่อไปหาเงินกันต่อ แหนบนี่ก็ต้องพยายามตรวจตาดูด้วยนะครับดูตัวบนนะฮะตัวดูตัวบนสุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าไอ้ตัวบนสุดเนี่ยมันเป็น ตัวที่รัดกับคัสซีนะ ตัวนี้มันจะร้อยติดกับคัสซี ตัวบนนี่ต้องดูด้วยนะครับ เผื่อมันหักมัน แตกมันหักขึ้นมานะล้อเราหลุดถอยหลังเอาง่ายๆเลยต้องหมั่นตรวจตา เช็คความเรียบร้อยด้วย ตัดหัวแหนบให้เยอะๆครับด้านล่างเนี่ย ตัดสองนิ้วครึ่งสองนิ้วครึ่งไล่ไปเรื่อยๆให้ตัดให้เยอะๆเพราะว่าเวลาบรรทุกหนักแล้วหัวแหนบเราจะไม่จิ้มดินนะครับ ถ้าตัดแหนบน้อยมีโอกาสจิ้มดินครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะตัดแบบไหน ตัดแหนบน้อย ถ้าเราใส่หนักๆนะแหนบจะจิ้มดินเดี๋ยวดูคันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ถ้าตัดน้อยๆแบบเนี้ยนะ นี่ถ้าตัดน้อยๆแบบนี้นะเนี่ยไอ้นะตัดช่วงน้อยๆครับเวลาเราใส่หนักๆนะครับรถมันย่อลงมา ตัวหัวแหนบตัวนี้จะจิ้มดินนะครับ แถวเนี้ยจะจิ้มดินง่ายเพราะว่าเราตัดแหนบน้อยนะมันต้องตัดแบบอย่างนี้ตัดมายาวๆหน่อย ตัดอย่างเงี้ย slope มายาวๆนะครับแหนบตัวที่สี่ที่ห้า จะได้ไม่จิ้มดิน อันนี้ตัดแหนบน้อย นี่คันนี้ก็ล้อสิบสี่ให้ดูนี่ เห็นนะ ล้อสิบสี่ วิ่งกันแบบประหยัดยางด้วย ลูดได้ลุยได้ล้อสิบสี่ลองไปหาใส่ดูกัน มีครับมันมีตัวที่ไม่ติดนะฮะเห็นไหมมันจะเกือบติดปั๊มเบรกพอดีเลย แต่มันไม่ติดนะครับ ล้อสิบสี่ใส่ได้คันนี้ก็ล้อสิบสี่ นี่ลายเดียวกันเลย ใส่ได้หมดอะทั้ง All New ทั้ง Gold Series รุ่นเก่าๆใส่ได้หมดเลย ล้อสิบสี่ ใส่แล้วก็ประหยัดยางด้วยลูดได้ลุยได้สบาย อ่า สองสองห้าขอบสิบสี่ วิ่งกันจนยางล้นแฉ่งแม่งอะฮะคันนี้ก็ยางล้นแฉ่งแม่งวิ่งได้สบาย ดูวิ่งจนยาง ไม่มีดอกแล้วครับยังวิ่งได้ <laughs> อันนี้มันเป็นรถทอยของวิ่งไกลๆนะครับไม่ได้วิ่งไกล นะดูเนี่ยล้อสิบสี่มันมีข้อดีตรงนี้แหละเห็นไหมฮะใช้ยางจนเกลี้ยงเก่าได้เลย สามารถถ่ายยางหลังมาใส่ยางหน้าได้แล้วก็ใช้จนโหนี่วิ่งขนาดนี้คุ้มเกินคุ้มครับดู เห็นไหมฮะแต่ผมก็เคยใช้นะครับใช้จนไม่มีดอกเลยแต่ผม ผมวิ่งอาศัยผมวิ่งไกลนะฮะเพราะว่าบางทีไปเจอฝนเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเร็วกว่านี้นะฮะ ถ้าว่าเป็นรถทอยของวิ่งใกล้ๆก็แค่นี้ก็วิ่งได้ครับนะฮะไม่มีดอกอะแค่นี้ก็วิ่งได้แต่ถ้ารถผมวิ่งไกลนี่วิ่งไม่ได้ เพราะถ้าไม่มีดอกขนาดนี้นี่อันตรายเวลาไปเจอฝน ผมก็จะเปลี่ยนให้เร็วกว่านี้นิดนึงนะครับ คันนี้เขาวิ่งไกลๆเลยไม่ต้องเปลี่ยนใช้กันจนผ้าใบโผล่เลยนะฮะ <laughs> โอเค นี่เพลาลอยนะเราที่นี่ต้องเพลาลอยทั้งนั้นครับนะฮะเอาไว้สำหรับบรรทุกของ รุ่นเก่าๆเขาจะตัดแหนบน้อยนะครับเห็นไหมฮะเห็นหัวแหนบไหม เขาจะตัดน้อยนะตัดนิ้ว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 สมัยก่อนจะตัดกันแค่นี้ครับแต่เดี๋ยวนี้จะต้องตัดเยอะๆนะฮะตัดเยอะๆตัด slope เยอะๆสองนิ้วสองนิ้วครึ่งสองนิ้วครึ่งอะไรก็ว่ากันไป นะครับหัวแหนบเวลาเราใส่หนักลงมาแล้วหัวแหนบจะได้ไม่จิ้มดินนะครับ ผิดจากของผมเห็นไหมครับ รุ่นเก่าๆจะตัดน้อย รุ่นใหม่ๆจะตัดกันเยอะแล้ว เพลาลอยทั้งนั้นเลย สายเพลาลอย อีซูซูทั้งนั้นเลย นี่ก็อีซูซู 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 <laughs> เช้ามาคนขับรถเขาก็สัมมนากัน นั่งร้านกาแฟสัมมนากันก่อนว่าจะไปไหนกันดี เตรียมตัวจะออกหาเงินกันแล้วครับ นู่นก็อีซูซูนั่นน่ะ โอเคเดี๋ยวงั้นอีซูซูอย่างผมก็ ไปหลับไปนอนก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเย็นๆค่อยออกมารั่นกันใหม่ ล้อสิบสี่ เดี๋ยวมีโอกาสไปทำสีให้สวยๆนะตอนนี้ยังไม่มีโอกาสเลยเพราะว่า <laughs> งานวุ่นเหลือเกิน ทำสีให้สวยๆหน่อยเห็นไหมฮะรถผมก็ยังจะโล้นแล้วเหมือนกันนะแต่ว่ายังมีดอกดีกว่าคันนั้นหน่อยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะเปลี่ยนแล้วนะเข้าหน้าฝนนะผมก็ถ่ายยางหลังเอามาใส่ยางหน้าอ่าประหยัดยางนะครับเพราะยางหลังผมเนี่ยถ้าผมขายเนี่ยผมจะได้เส้นประมาณละ หนึ่งพัน บาท หรือไม่ก็แปดร้อยบาทผมก็ไม่ขายผมก็เอามาใช้ยางหน้านะ ก็เท่าว่าเราใช้ยางเส้นแค่แปดร้อยบาทหรือ หนึ่งพัน บาทอ่า แถมเรายังได้ความนิ่มด้วยนะ ประหยัดด้วยนิ่มด้วยลุยได้ด้วย นะนิ่มด้วยไม่ต้องกลัวแม็กแตกด้วย โอเค เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะถ้าผมพอที่จะมีความรู้บอกเพื่อนๆได้เดี๋ยวผมก็ เอ่อจะมาอัดคลิปบอกเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆท่านจะได้แจ้งเตือนท่านจะได้เห็นคลิปก่อนใครโอเครักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ ท่านใดที่มีคำถามก็ ฝากคำถามไว้คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปเรื่องอะไรนะฮะแต่ผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสุนทรสิทธิศักดิ์ครับผม